ค่ะ เอาปูเบิ่งแล้วแม่ปู แต่ว่า แต่ว่าก็ขึ้นยากอยู่
มันฮ้อนครับมันฮ้อน
เออมาบ่ไปละสั่นพี่น้อง มาเบิ่งทางที่มันค่อยงามค่อย
เออเบิ่งงาม
ขอเวลาสิบนาทีก็ลงเวทีดอกพี่น้องค่อยโทรมา
เบิ่งง่ายบ่ไอ้ขี้เบิ่งบ่พื้นที่บ่
ครับ
เอฟซีหลาย
โอ้ย
เอฟซีเข้ามาหลาย
ไอ้พระเจ้าเบิ่งแล้วเด้อ
สายบุญหลาย
วัดใหม่เนาะ
วัดใหม่
อืมเบิ่งดูบรรยากาศมันได้ไหม
นี่เลขปูเบิ่งไล่สดเด้อนี่
เอาปูฝาก ปูฝากสายบุญอีกนะปูบาทนี่สิมาตั้งใกล้ๆ
ได้ได้
เอาเว้ารถ
ฝาก
ฝากบอกบุญ
อ้าว บู โมทนาน้ำลูกหลานเด้อที่ชมอยู่ทั้งนอกและทั้งในน่ะก็กดติกดกดติดตามช่องให้นำเด้อ
ฝากบอกบุญเลยปูปูอยากได้หยังขาดหยัง
โอ้ปู่ว่าเป็นหยังดอกแล้วแต่ลูกหลานศรัทธาเด้อปู่เอ้ยบ่ได้ดอก
ครับตอนนี้สิเฮ็ดหยังแน่
มันก็มีแต่อยากได้ห้องน้ำก่อน หม่องปลดทุกข์เฮาหลวงปู่อยากได้ห้องน้ำ
พรเสียงก็ได้
นั่นล่ะ
ก้อนเสียง
อืม
โอ้ปูพันปันเรื่อง
เออเอาเอาเอาศาลาหยังก็ได้ดอกศาลาไว้ทีหลังก็ได้เอาห้องน้ำก่อนหม่องหม่องปลดทุกข์เฮาก่อนก็ได้เฮ็ดห้องน้ำก่อนจักจักสี่ห้องห้าห้องนี่ละ
ครับ ครับ
อืม
อืม พรเสียง
ใส่ยกหนีไปทางใหม่ก่อน
อืม
ลูกใส่ก้อนเป็นบ่เจ้า
อืม นั่นล่ะ
วันปิดอยู่เด้มันพันมาเปลี่ยน
ค่อยๆไปลูกหลานเนาะ
มันอยู่ฟังนี่ตัวนี้เด็ก
เอาเอาห้องน้ำก่อนปู่อยาก
สองกลม
ครับ
ได้ห้องน้ำ
อืม
มีห้องน้ำก่อนห้องน้ำไปใส่เฮาก่อน เพื่อลูกหลานมาเยี่ยมมีห้องน้ำมันก็สำบายใจเนาะเข้าได้
ครับเพิ่นอยากอยากได้ยินจากปากปูว่าเรียกตัวใดว่าซั่นปู
อืม ไม่ คือออกคักกันนะก็ให้ปู่เอ้ยเยอะบ่ปู่ก็ยังเว้าอิหยังกับปัญหาก่อนได้กำเหรียญแล้วก็เหรียญรวมกลมๆแม่เหรียญสตางค์อิหยังก็
ฮะ
ครับผม
เหรียญสตางค์แดง
เออ
สตางค์แดงบ่พวก
เออปู่มือกำมานะสตางค์แดงอะนะ
ครับ
เราผู้เห็นงูใหญ่ตัวดำเราเรียนมาผ่านก่อน
ครับ
ปู่เราก็มาข้อปู่กำออกมาเนาะ
ครับ
นั่นล่ะอีปู่
ปูได้รูปงูบ่ก็ปู
งูตัวสีดำหมดแล้วเนาะ
โอ้
อืม
ครับ
ละพานปู เนาะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อให้ผู้ฟังปูก่อน
นั่นละพานปู นั่นล่ะ
ครับ
เราละพานปูไปงูตัวสีดำลูกมีมีเหรียญสตางค์แดงอันกลมๆมันที่มัน เอ่อ เอ่อกลมๆมาละเหรียญสตางค์แดง
กลมๆก็บ่แม่นหยังดอกกระสุนนั่นล่ะ
อืมปูมือกำหมดนั่นละคือ
มือกะหา
นั่นล่ะถึงแล้ว
ถูกแล้วบ่ปู
ถึงแล้วนั่นละเออนั่นล่ะยายปูเว้าได้เท่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาสั่นละให้เพิ่นแปลให้แล้ว
ปูเราบ่บอก
อืมแปลให้แล้ว
อืม
เดี๋ยวก็เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
กินกับหยังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
อืม
บ่มีใจ
นั่นล่ะ
เอาโชว์ตัวเลขท้ายคลิปนะครับฟังจากปากความฝันปูแล้ว
กินกับขนมบ่ ห้องท้องซะก่อน
ก็เลยเป็นแนวทางตัวเลขตัวนี้นะครับนี่
นั่นล่ะ นี่หมดแล้ว
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ตัวเลขเห็นบ่
คนหลายปานนี้มา
ห้าหกร้อยคนแล้ว เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับนะครับ กำลังจะลงไลฟ์สดแล้วนะครับยังหกร้อยอยู่
อืมบ่เป็นหยัง
เป็นพันปูคนร่วมนี่ พันกว่า
อืม บรรยากาศเพิ่นให้เนาะปู่ใหญ่เพิ่นบ่ให้เบิ่งเนาะบรรยากาศ
ครับผม
เป็นวัดใหม่พี่น้องเลยเบิ่งหลาย
ซิงๆเลย
จดไม่ทัน
อืม
เพิ่งมาอยู่ได้สิบห้ามื้อเด้อ
ขึ้นหน้าจอให้หน่อย
ครับ
บอกลูกหลานสิบห้ามื้อนี่ล่ะ
ครับ
อืมสิบห้ามื้อ อืมสิบห้ามื้ออ่ะ
มันเหลี่ยมบ่ล่ะ
คือเอาไปทางไม้ก็ได้นะโอ้ยจะใช้บรรยากาศบ่
แม่น
ยก
ปู
เอายกไปใช้มือก็ได้
เอาตามนี่พี่น้องตามนี่เหลืออีกสี่นาที
อู้
เหลืออีกห้านาทีจะลงเวทีนะครับ
ยก ได้ได้ได้อ่ะลูกหลานประสบความสำเร็จนั่นล่ะ แต่มีโศกก้อนใหญ่ก้อนโตๆเด้อต้อนรับปีใหม่นี่เด้อ
สมควรแก่เวลาเท่าใดก็สิได้ลงตัว
ครับ
ลูกหลานมีก้อนใหญ่ๆนั่นล่ะ ให้เต็มกระเป๋าทุกผู้ทุกคนให้ให้มีความสมหวังที่เราปรารถนาไว้นั่นล่ะ สิได้มีจับใจใส่สอยกันทุกผู้ทุกคนเนาะ
ครับผม
ท้ายนี้หลวงปู่ขอจบกะ ให้มีความสุขความเจริญทุกสิ่งทุกอย่างโรคภัยไข้เจ็บจะได้เบียดเบียนด้วยเถิน
สาธ
สาธุุสาธุเอาเด้อจ้าพี่น้อง
เอาพี่น้องเอฟ ซี ตามนี้นะครับตามกำลังศรัทธาเด้อผู้ใดอยากจะร่วมสร้างร่วมแปลง เสาได้แล้วที่ปู
เสาปูมีหกต้นแล้ว
ครับแต่ว่ายั่ง
เล็ก
อืมนี่เสาปูนอาหารล่ะ
ค่ะ
ยั่งเหล็ก
หกต้น
กับ
ครับ
ยังแต่เหล็กกับโค้งเทิงปูได้เสาแล้วล่ะ
สังกะสี
ครับสังกะสีได้ป่ะนี่
เอาไว้ที่หลังเกินอย่าใจห้อนอย่าใจห้อน
สังกะสี คอยเอาไปเรื่อยๆมันบ่ปู
ก็ค่อยไปทีละแผ่นสองแผ่นเอาเฮาอย่ารีบ
กับ
ครับผม
เพิ่นว่า
ห้องน้ำ
ครับ
อยากได้ห้องน้ำ
ที่สำคัญกับห้องน้ำแล้วเนาะ
ห้องน้ำก่อน
ครับ
เอาตัวเอาห้องน้ำก่อน
ไม่ออกแม่ตนมาจังหันบ่ล่ะปูย่ำเสา
ถึงมาสิบห้ามื้อไหมเต็มบิณฑบาตเต็มล้นเลย
บ่ เต็มล้นเลยที่
อืมเพราะว่าหลวงปู่เผานี้จากพวกข้าน้อยเด้อบ่มีพระมาบิณฑบาตจักเที่ยทั้งนี้เขาจะเว้าเนาะ
โอ้
เนาะบ่มีพระมาบิณฑบาตอยากให้หลวงปู่
อืม
ครับ
มาโปรดให้แหน่
ค่ะ
อืมเขาเจ้าน่ะ
ครับผม
โอ้ยก็ พอผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเพิ่นก็ออกมาเล่นน้ำโอ้ยเพิ่งมีเห็นพระเพิ่นดีใจเนาะ
สาธุ
ครับ
เพิ่นบอกเพิ่นก็มาบอกจัดการเฮ็ดเด้อเพิ่นบอกจัดการเฮ็ดเอาโลดได้
ครับ ครับ
เพิ่นสิขนไม้มาเสริมให้บอกหลวงปู่ว่ามันสู้ปลวกบ่ได้
ครับแม่นอยู่
สมัยมือเนาะสมัยใหม่เนาะ
ครับผม ครับ
เฮาเอาเป็นปูนกับเหล็กซะมันมันสู้ปลวกบ่ได้นะ
แม่นอีหลีล่ะปู่
แม้มันงามอยู่ก็สู้ปลวกบ่ได้เนาะ
แม่นเฮ็ดแล้วก็สิปวกขึ้นไปกิน
อยากให้มันถาวรโลดนะ หลวงปู่บ่อยากให้มันมันมาโละหลายรอบ
ครับครับ
ครับ
เฮ็ดไม้ไปแล้วมันก็สิปลวกกัดก็สิโละอีกมันมันเสียเงินก็ว่าญาติธรรมเฮา
ครับ
ญาติโยมเฮาที่ถวายมามันเสียกำลังใจ
ครับ
อยากให้เพิ่นได้เอ่อเห็นถาวรว่าเพิ่นได้สร้างนำจังซี่นะ
ครับ
โมทนาบุญนำกันจังซี่ล่ะ ง่ายๆอืม
ลม โอ้ย
เฮ้ยเนาะ
ลมดี
ลมพัด
โอ้ก็สินั่งกินลมส้มวิวอยู่นี่เนาะ
ต้มดี
นี่ได้หมดสมาธิปูนี่เด้
ปฏิ นั่ง
นี่ปู
โอ้เย็นดี
สมาธินั่งปฏิบัติ
เอ้า
ปูละ
ธรรม
มันขึ้นปูออกมานั่งสมาธินี่ตัว
บรรยากาศดีอยู่
อืม
ปูมานั่งเบิ่งสิล่ะเอาเอารับพลังจากกบาล
ครับ
นั่งหลับเดินจงกรมสมาธิก็นั่งไป
ครับ
อืม
สงบดีเนาะปู
โอ้เงียบเงียบเงียบ
เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยก็ลงเวทีแล้วเด้อนะครับ
เงียบสบาย อ่ะไทย
ว่าสิย่างไปมุมเอื้อนปูว่ามาพี่มาพี่มันค่อยงามค่อยเย็นดีว่าซั่น
ป้าเขา มันเย็นตัวสีเขียวมันเย็นเด้ อ่าเราถ่ายได้งามครับ บรรยากาศโอ้ยเนาะ หาบ่ยากดิ
ครับนี่มุมนี่ก็เป็นเข้าเจ้าสามเขาอยู่พุ่นพี่น้อง
โอ้ยเครื่องหนึงพอดีป้าได้จังหวะเลยนั่น
พุ่น พุ่น
โอ้สองฝากฟังเนาะ
ว่าคุณสาครแล้วถามว่ามันอยู่แต่ฟังมูลบ่บ่ครับว่าซั่น
โอ้โห
บ่ครับบ่มันอยู่แต่ฟังฟังมูลนี่ครับ
เออ
อยู่นี่แหละครับอยู่เขตนั้นอำเภอพิบูลรักษ์ใกล้ๆเฮานี่แหละครับ
ห้วยด่านเฮานี่ล่ะ
แต่ว่า
มันหาพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
มันเป็นมันมันมันเหลือเสียหลวงปู่มึง
อยู่อัน อยู่ด่านเป็นน้ำด่านแม่น้ำด่าน
อืม
รอบๆเนาะ
จ้ะ
ด่านรอบๆเนาะ
ล้อมรอบ
หายากที่ของสิ
เกาะบรรยากาศดี
ครับ
เป็นเกาะเนาะ เกาะกลางน้ำมาล่ะ
แม่น
ครับ
แม่น
แม่น
เกาะกลางน้ำ
เกาะเลย
เออ
บัดนี้พระเจ้าก็เฮ็ดหน้าปังพุ่นน่ะสามเขาอยู่พุ่น
เฮ้ยทั้งสามเขาทั้งสะดุ้งใหญ่เนาะ
อืม ครับ อืม
<laughs> โอ้มีความสุขกูก็ได้เบิ่งนะ มันมันรักษาโรคในใจเฮาเนี่ยมันมันมันโล่งมันปลอดโปร่งอะนะ
ครับ มาอยู่นี่ผู้ป่วยอยู่คือสิหายที่ปูนี่
หายหายหาย
หายเลยเนี่ย
อืม
หาย บรรยากาศมันได้หาย
อ่ะแนวทางตัวเลขท้ายคลิปนะครับบาทนี่ท้ายอีหลีนะครับได้เวลาหนึ่งชั่วโมงพอดี
เล่าเลย
นะครับเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ชัดบ่นี่
แต่ว่าสัญญาณก็ดีไหม
ได้
สัญญาณดีดี
ได้หมด
สถานที่สร้างวัด เป็นที่ดินของธรณีสงฆ์กันแล้วหรือยังวะสัน
เนาะ มันของวัดอยู่แล้วมันขึ้นไปแล้วแปดไร่
อืม
เป็นเป็นเป็นบ่ปู
เป็นแล้วขึ้นไปแปดไร่แล้ว
เป็นค่ะ เป็นวัดเก่าพร้อมเด้
เป็น
วัดเก่าพร้อม
เป็นที่ดินธรณีสงฆ์หรือยังหรือเป็นที่ดินของส่วนบุคคล
เป็นของธรณีสงฆ์ไว้แล้ว
ธรณีสงฆ์นะครับ
เพิ่นขึ้นใบไว้แล้วให้สร้างเริ่มสร้างเลยเลย
ให้เริ่มสั่งได้เลยฟังจากปากปูนะครับเป็นแม่เป็นแท้มันบ่ปู
ได้ เป็นแท้แล้ว
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าอนุมัติหมดแล้วชาวบ้านเธอทั้งนี่อนุมัติให้แล้ว
ครับ
อืมให้ผู้สร้างโลดว่า
ครับ
ผู้น้อยสิค่อยสมทบดอกเป็นหอยน้ำขาดดอกคนว่า
ครับ
คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
เออเขาไปเรื่อยๆเขาจะใจฮ้อน
ปูเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
บางที่ถ้า
อืม
นี่ละเฮากับหวังพึ่ง
บางเงิน
โชคลาภนี่ละ
นั่น
อืม
ปูน้ำยาเขานี่ละ
อ้าวขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ให้แนวทางเอาที่มาเป็นการให้กำลังแรงใจรับชมรับฟังนะครับ กะที่โทรมานะครับสายบุญต่างๆนะครับบาดนี้จะได้ลงไปที่โทรมาได้เด้อครับเด้อให้พี่น้องโชคหมานกันครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
ลาพี่ลาน้องพร้อมเฮฮาเลยเด้อ เพราะว่าเพิ่นนั่นมาหลายแหม่ก็ว่าอย่างนี้จากเพิ่น
หกร้อยได้ลงนี้จาก
ปู ได้อ่ะลาพี่ลาน้อง
อยู่นี่หกร้อยอยู่หันสี่ร้อยกว่าเป็นพัน
ละ
จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ละ ดีละดีละดีละ
เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายปูอีกโยปูว่าจังค่อยมาตามใหม่
อืมเราต้องสรุปสรุปให้ดอก
ตามตามความฝันปู
วันที่ใดปู
นะคะ
เอาเอาเอาที่สิบสองบ่
สิบสองบอกปู
เออสิบสองซะ
ค่ะเดี๋ยวปูนัดวันที่สิบสอง
ย่อเขาเจ้ามีให้เขาเจ้ามีเวลาเนี่ยเนาะ
ครับ
ปูนัดวันที่สิบสองเด้อค่ะโค้งสุดท้าย
ที่สิบสอง มามาช่วงสุดท้ายตอนแรกเขาเย็นๆจังน้อยก็ได้
จ้ะ
ครับผม
เนาะเอา
โอ้
ครับ
อากาศเย็นๆ
มาย่ำใดก็ได้ปูว่าไก่หูจักที่
เออนั่น
หูจักมองแล้วบาด
เออนั่นนั่นยังไง
คันมากลางคืนยังได้จอดอยู่แต่ล่างสิย่างกันมาเอาดอกปู
เด้มันมาทางนั้นได้
ขึ้นรถลำบาก
มัน มันจอดทางนั้นได้
เสียวแม่ปู หาเอารถบ่อยู่
ถ้าเดินลงทางลำบุญก่อนดิ
ค่ะ
มาฟังมาจอดมุมพี่ก็ได้พี่ถ้ามีบันไดลงทางพี่อยู่
ครับ
เลยมาจอดทางพี่ก็ได้
ค่ะ
ยันไดย่างขึ้นมา
อ่ะสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศแล้วนะ